ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย ทราบว่าพวกภิกษุณีบวชให้กุมารีอายุครบ20 ปี แต่ยังไม่ได้ศึกษาสิกขาในธรรม6ข้อตลอด2 ปี จริงหรือ ภิกษุทั้งหลายทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า ภิกษุทั้งหลายไฉนพวกภิกษุณีจึงบวชให้กุมารีอายุครบ20 ปีแต่ยังไม่ได้ศึกษาสิกขาในธรรม6ข้อตลอด2 ปีเล่า ภิกษุทั้งหลายการกระทำอย่างนี้มิได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย ครั้นตำหนิแล้วทรงแสดงธรรมีกถาแล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุณีสงฆ์ให้สิกขาสมมติในธรรม6ข้อ เป็นเวลา2 ปีแก่กุมารีอายุ18 ปี ภิกษุทั้งหลายภิกษุณีพึงให้สิกขาสมมุติอย่างนี้